ผิดหวังมากับภาพที่เห็น
พี่เบิ้มนะพี่เบิ้ม รักอยู่กับพี่หญิงน้อยก็ไม่บอกดูซะเนี่ยมาทำให้เราอกหัก สาธุพระเจ้าส่งเทพบุตรมาให้สักคน
เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ
อย่าบอกนะเทพบุตร
โอ้ยแล้วมาแตงโม
ถ้าเทพบุตรรูปร่างอย่างนี้ไม่เอาอ่ะเอาคืนไป
คิดอะไรกัน
เขาชอบ
รักจริงไหมพี่
นี่ ยังจะมาร้องให้ช้ำอีกเขาเพิ่งเกี่ยวกันไปเมื่อกี้นี่เอง
ยอดที่วันเธอเหมือน
นี่ไม่ต้องเลยไม่ชอบไม่ยอดชีวันอะไรเล่า
ดวงตาดวงใจ ความ
ดวงตาอะไรเห็นดวงตาไหมเนี่ยตากำลังเป็นยังไงเนี่ยฮะตาเศร้ามากเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วมันก็ไม่เข้าใจ
ใจเย็น
ชอบเพลงอะไรอ่ะ
ไม่ชอบเพลงไหนนั้นแหละยิ่งนายร้องฉันยิ่งไม่ชอบมาทำไมเนี่ยฮะ
อยากจะให้ยิ้ม ว่าจะไปสมัครลงสสแล้วเลือกพรรคเราด้วยนะ
พักอะไร
พรรคที่จะล้อมพร้อมที่จะรัก
กล้าเล่นเนาะมุกเนี้ย งั้นอะ
งั้นเปลี่ยนพรรคก็ได้
พักอะไร
พรรคนี้มีแต่เธอ เอาอีกพรรคไหมเอาอีกพรรคไหม
มีพักอีกเหรอ
นี่
พักอะไร
พักผ่อนนอนหน่อย
ไม่หาด้วยเหรอนะ
เย้อยากให้ยิ้ม
เห็นไหม ว่าคนกำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่
ทำไมลมไม่ดีอ่ะ
ก็พี่เบิ้มนะสิรักอยู่พี่หญิงน้อยก็ไม่บอกดูซะเนี่ยแอบชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ
แล้วไม่แอบชอบน้องมันบ้างเหรอ
บอยเหรอ
โหยีนาเป็นตูน คนนี้ ไม่ชอบเลยไม่ต้องแอบก็ได้คนนั้นไม่ต้องแอบก็ได้ชอบมันเลย
นี่จะบอกอะไรให้นะเดี๋ยวเบี้ยว
อะไรทำไมอ่ะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเบี้ยว เบี้ยวเนี่ยไม่มีใครคบหรอกเกเรตั้งแต่เด็กโตมาก็ไม่เปลี่ยนหรอก
องค์หญิง ก็หม่อมฉันเนี่ยเปรียบเสมือนกระจกที่มันสะท้อน ใครยิ้มให้ก็หม่อมฉันก็ยิ้มตอบอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็หม่อมฉันต้องทำตามในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
ทำอะไรเนี่ย
ทำให้องค์หญิงรักไอ้เบี้ยว บอกเลยแน็กกี้ไม่มีครบซ้อน
หน้าตาเชื่อไม่ได้
เชื่อไม่ได้เหรอ
ไว้ใจไม่ได้หรอก จะลองดูก็ได้ แต่ถ้าทำผิดหวังเนี่ยโดนตบ
ยามเมื่ออยู่ห่างไกลเกินฝัน ทุกคืนวันแสนเปลี่ยวเพื่อเธอคนเดียวทุกวัน ห่างเพียงกายแต่ดวงใจเราใกล้ กัน ใกล้กันใจเอื้อมคว้าแต่ห่างตาแสนไกล หัวใจเป็นห่วงเธอ
ยามมารักให้อยู่เคียงกายเหมือนตายเลยเกิดสุดแสนประเสริฐ เมื่อเธอ สุขใจปานเมื่อวันวานยังใกล้เธอ ใกล้
ตาม
เธอมากอดนั้น เธอกับฉัน สัญญา สัญญารักแน่นอนขอบคุณพี่อ้อนพี่นกนะคะ
ยังติดตาตึงซึ้งใจอยู่เสมอ
ยังเฝ้าละเมอเพ้อพูดหัวเอา
ยังมันต่อใจให้เธอไม่ให้ใครพอ
ยังรักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ โอ้ย
ยามเมื่ออยู่ห่างไกล รวนเรคี คะเนเป็นอื่น
คิดหนัก
กลัวเธอไปชื่นกับใคร
จริงหรือเปล่า อย่าลืมกันลืมคืนวันสัญญาใจ ว่าใจผู้คอยเมื่อใจลอยทุกวัน รอเธอกลับมา เป็นอะไรกัน
ยังติดตาม
เฮ้ย
ใจอยู่เสมอ
ยังเฝ้าละเมอเพ้อควรหัวเอาไว้
ยังมันต่อใจให้เธอไม่ใครพอ
อย่ารักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ พี่เล็กติดหน่อย
ยามเมื่ออยู่ห่างไกลรวนเรคี คะเนเป็นอื่นกลัวบลูไปชื่น กับใคร
อย่าลืมกันลืมคืนวันสัญญาใจ
อ้าวแม็กโดนซะแล้ว
ผู้คอยเมื่อใจลอยทุกวัน รอเธอกลับมา ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ขวัญนะคะ
ยังติดต่อตึงซึ้งใจนี่พี่ขวัญอายุ40แล้วเนี่ยเห็นไหม
โอ้ 40แล้วเนี่ย
ยัง ยังเด็กน่ารักอยู่เลย
ตัวยังมินิอยู่เลย
ยังติดตาตรึงซึ้งใจอยู่เสมอ
ยังเฝ้าละเมอเพ้อควรห่วงอาวรณ์
ยังมันต่อใจให้ เธอไม่ให้คลายคลอ
ยังรักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ
ขอเสียงคนรัก NR หน่อยเลย
โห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  กรี๊ดใหญ่เลยนี่ตาย เดี๋ยวไปกรี๊ดให้มากอย่างนี้ก็ได้ใจเลยสิ
ขอทีเหรอ
พอแล้วมั้ง
ขอให้นางเอกพอผมสักทีดีกว่า
ไอ้เบี้ยว
อะไร
ฉันต้องรีบไปแล้ว
รีบไปไหนนะ
เดี๋ยวเสด็จพ่อเห็น
รีบไปไหน ไม่เห็นเสด็จพ่อนอนแล้ว
รู้ได้ยังไง
เอารู้สิก็ท่านบรรทมอยู่ ขอเสียงหน่อยใครอยากให้นางเอกของผม นั่นไงนั่นไงนี่ทุกคนเลยมา
แหม แฟนคลับเหรอ
แฟนคลับ เขาเป็นเพื่อนกับเขาทราย
เขาอะไร
เขาเมาแล้วนะ
บ้าเขาไม่ได้เมา
โอ้ เป็นกะลี
สงสัยจะเมาแล้วล่ะ
สงสัยเกษียณอายุไม่ได้ละไม่มีใครออฟ
จะบ้าได้ไงล่ะนี่เบี้ยว
โอเค สัญญาเลยหลังจากนี้ไอเบี้ยวจะไม่เกเรเด็ดขาดแต่สิ่งหนึ่งที่ไอเบี้ยวอยากจะเป็นคือไอเบี้ยวอยากจะเป็นใหญ่เพื่อวันหนึ่งองค์หญิงจะได้ไม่ต้องอายใครเขานะองค์หญิงนะ
หญิงไม่ขออะไรหญิงแค่ขอให้เบี้ยวเป็นคนดีแค่นี้หญิงก็พอใจแล้วนะจ๊ะ
จริงนะ
จริงสิ
เดี๋ยวไอเบี้ยว ไปเฝ้าเวรยามก่อน
ถ้ามีโอกาสเรามาพบกันอีกนะ
พบทุกวันเลยได้ไหม หลังตีห้า
หญิงเรียกรู้สึกชอบเจ้าเบี้ยวขึ้นมาด้วยนิสัยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อย่าเจ้าชู้นะ